ไม่ว่าทีมไหนก็อยากจะได้ของหนักของแรงนะครับทั้งแมนซิตี้แล้วก็เชลซีตอนนี้เหมือนว่าอยากจะแจมแมนยูล่าตัวเนย์ม่าในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับโอ้โห มาฟังกันหน่อยข่าวนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เชลซีครับต่างสนใจในตัวเนย์ม่าร์กองหน้าของปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ท่ามกลางกระแสข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องบอกว่าดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด ปีอย่างเนย์ม่าร์เนี่ยทำไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบแปด ประตูกับ เจ็ดสิบเจ็ด แอสซิสต์จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นัดนับตั้งแต่ย้ายมาจากบาร์เซโลนาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะเชื่อกันว่าเปเชเปิดกว้างในการขายเนย์ม่าร์ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับแม้ว่าเนย์ม่าร์ยังเหลือสัญญาอีก สอง ปีพร้อมออปชั่นขยายเพิ่มไปอีก สิบสอง เดือนก่อนหน้านี้ครับมีรายงานบอกว่าแมนยูเนี่ยอาจจะเดินหน้าคว้าตัวเนย์ม่าร์ครับหากว่ากลุ่มทุนจากกาตาร์เนี่ยบรรลุความสำเร็จในการเทคโอเวอร์สโมสร แล้วก็ตามครับรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับบอกว่าเชลซีกำลังติดตามสถานการณ์ของเนย์ม่าร์อย่างใกล้ชิดแต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทางการเงินของเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้ ส่วนรายงานจากฟิชเชอร์เคสครับบอกว่าแมนซิตี้ก็ให้ความสนใจในตัวเนย์ม่าร์อยู่เหมือนกันโดยรายงานบอกว่าแมนซิตี้หวังให้เนย์ม่าร์เนี่ยมาเป็นคู่หูในแนวรุกของเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นะครับโอ้โหต้องมาตามแล้วว่า หลายทีมเนี่ยอยากจะได้เนย์ม่าร์ในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะว่าเหมือนเปแอสเชอยากจะขายเขาด้วยนะครับแต่มันติดเรื่องของค่าเหนื่อยแล้วก็โอ้โหเนย์ม่าร์เนี่ยรับมหาศาลมากๆต้องบอกงี้ก่อนนะครับทีมไหนจ่ายไหวเนี่ยอยากได้เนย์ม่าร์เนี่ยก็ต้องมาตามจริงว่าข่าวนี้จะเป็นยังไงต่อไปครับมีข่าวหนาหูขึ้นมาเรื่อยๆกับอนาคตของเนย์ม่าร์นักเตะชาวบราซิลคนนี้ครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของเนย์ม่าร์ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผมจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย